สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง SSRUIC Official YouTube นะครับ กับ อี พี ที่สองของโปรเจกต์ How to อยู่บ้านอย่างไรให้สนุกนะครับวันนี้เราอยู่ที่ห้องครัวของวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยนครสวรรค์บูรพานะฮะกับเมนูลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับในวันนี้ที่เราจะทำกัน แต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้มาทำเองนะครับเราจะมีศิษย์เก่าของเราที่เรียนจบสาขาภัตตาคารมาก็คือเชฟพี่โตเต๋นะครับขอเชิญพบกับเชฟพี่โตเต๋เลยครับ โอเคครับพี่โตเต๋ของเราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่โตเต๋แนะนำตัวตัวเองนะครับว่าชื่ออะไรนะครับจบรหัสอะไรสาขาอะไรนะครับเชิญพี่โตเต๋เลยครับ
ครับครับผมชื่อดนุสรณ์เทียบทองนะครับหรือเชฟโตเตนะครับผมรหัสห้าสิบห้านะครับปัจจุบันเป็น Executive Chef อยู่ที่บริษัทเรือเจ้าพระยาปรินเซสแล้วก็เป็น Food Consult อยู่ตาม
โอเคครับเรารู้จักเชฟพี่โตเต๋กันแล้วนะครับทีนี้เราจะมารู้จักวัตถุดิบที่เราจะทำลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะให้เชฟของเราแนะนำนะครับผม เชิญเชฟพี่โตเต๋ได้เลยครับ
ครับสิ่งแรกที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองนะครับผม ที่สองครับเป็นหมูสับครับ ที่สามเป็น ต้นหอมแล้วก็ผักชี เป็นหอมแดง น้ำมะนาว พริกป่น ข้าวคั่วน้ำปลาและใบสะระแหน่
โอเคครับหลังจากที่เรารู้จักวัตถุดิบแต่ละชนิดกันแล้วนะครับตอนนี้เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าไหมครับเชฟตอนนี้เริ่มหิวแล้วครับ
ได้ครับผมครับอันดับแรกนะครับเราจะ ลวกหมูให้สุกก่อนครับเราจะเอาหมูเนี่ยเข้าไมโครเวฟนะครับผม
อ๋อบ้านใครก็คือใช้ไมโครเวฟเป็นหลักนะครับผมถ้าใครไม่ถนัดที่จะทำเตาแก๊สนะครับใช้ไมโครเวฟที่บ้านก็ได้นะครับ
ส่วนมาม่านะครับเราก็ไปต้มน้ำรอไว้
หรือบ้านใครมีกระติกน้ำร้อนก็กดกดลวกกระติกน้ำร้อนไว้รอก่อนก็ได้นะครับครับถ้าไมโครเวฟยังใช้กับการต้มหมูอยู่นะฮะ
ระหว่างที่รอนะครับเรามาทำเครื่องลาบกันนะครับผมจะมี
เราใส่อะไรก่อนครับ
ประกอบด้วยน้ำมะนาวนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะครับผม
อ๋อ เห็นน้ำมะนาวแล้วน้ำลายไหลแล้วครับ
ครับ พริกป่นนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
อันนี้ใครชอบกินเผ็ดก็คือใส่มากใช่ไหมครับแล้วแต่ความเผ็ดของแต่ละคนเลย
ใช่ครับผม ข้าวคั่วนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับเบื้องต้น น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ครับ จากนั้นหอมแดงซอยครับสามสิบกรัมครับผม
เรามีวิธีซอยยังไงให้หอมมันบางบ้างครับเชฟ
อ่าอันนี้ต้องใช้ความชำนาญครับผม
อ๋อต้องใช้ความชำนาญนะครับ
ครับ
หั่นซอยระวังบาดมือตัวเองนะครับอยู่ที่อยู่ที่ห้องนะฮะ
อันนี้จะเป็นต้นหอมกับผักชีนะครับรวมกันยี่สิบกรัมครับ
น่ากินมากเลยครับตอนนี้น้ำลายเริ่มไหลแล้วครับ
จากนั้นนะครับเราก็คนให้เข้ากันเบื้องต้นครับผม
อ่าคนให้เข้ากัน ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้กลิ่นกลิ่นหอมมากเลยครับ
พอเราได้เครื่องเบื้องต้นนะครับอ่าตอนนี้หมูเราเสร็จแล้วนะครับ
เราไม่เราไม่ควรที่จะใส่ไมโครเวฟนานนะครับเพราะเดี๋ยวหมูมันจะแข็งเกินไปนะฮะ
นี่นะครับหมูที่เราเตรียมมาครับแล้วก็
อ่าได้แล้วนะครับ ตอนนี้หมู
ใส่เข้าไปเลยครับ
ว้าว
เรารวนไปก่อนเบื้องต้นนะครับ
ต้องคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อนใช่ไหมครับ
ครับ แค่นี้กลิ่นหอมมากเลยครับ จากนั้นครับ
ผมอยากให้ YouTube มีกลิ่นจังเลยตอนนี้หอมมากเลยครับ
โอ้มาม่าเรา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราพระเอกของเรานะครับมาแล้ว
มามาแล้วครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้า
อย่าลวกให้เกินสามนาทีนะครับเดี๋ยวมันจะอืดเกินไปนะฮะ
ประมาณนี้นะครับ
โอ้น่ากินมากเลยครับตอนนี้
เราปรุง เพิ่มเติมนิดนึงครับเพราะตอนแรกที่เราใส่เนี่ยเราเพิ่มรสชาติให้หมูของลาบก่อนจากนั้นเราจะปรุงอีกเบื้องต้นเพื่อที่จะให้เส้น มีรสชาติของลาบเข้าไป
อ๋อตอนแรกคือเราปรุงรสให้กับเครื่องลาบก่อน
ก็คือ ใช่
อ่าตอนนี้จะมาปรุงรสให้กับเครื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกทีหนึ่ง
ตัดรสอีกนิดนึงครับผม
อืมครับ
จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
น่ากินมากเลยครับตอนนี้
เมนูนี้ คนทำที่บ้านก็ทำได้ทุกคนเลยนะครับผม สุดท้ายเราจะตบท้ายด้วยใบ สะระแหน่นะครับ
ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ
โอเคเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราต่อไปจะไปดูขั้นตอนการจัดจานนะครับเราจะมาขั้นตอนการลงจานกันนะครับผม เริ่มจากผักรองนะครับ จากนั้นนะครับ บะหมี่ของเรา อืมกลิ่นหอมเลยใช่ไหม เราจะตกแต่งด้วย นี่ครับ ตบท้ายด้วยใบสะระแหน่นิดนึงนะครับเพิ่มรสชาติ ตัวแต่งจานครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับผมกับ ลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
โอ้โหนะครับหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับเชฟขออนุญาตชิมนะครับตอนนี้ นี่ครับเราตักที่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับกับหมูสับเน้นๆนะครับแล้วก็แตงกวานิดนึงนะครับ โอเคนี่ครับเป็นไงครับน่าทานไหมครับผม นะครับผมอ่าอย่าลืมนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับแล้วก็กินร้อนช้อนเราล้างมือทุกครั้งด้วยนะครับ ขออนุญาตเปิดแมสนะครับเพื่อที่จะชิมนะครับผม โอ้โหดูครับ หน้าตาน่าทานมากเลย อื
เป็นไงบ้างครับพี่โต้งรสชาติ
มอร่อยมากเลยครับอร่อยตบโต๊ะเลย เยี่ยมจริงๆครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับวันนี้การสาธิตทำเมนูลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับในวันนี้เราจัดจานให้ดูสวยงามนะครับเพื่อที่จะเป็นการ present นะครับแต่สำหรับน้องๆที่อยู่ที่บ้านนะครับถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีจานสวยงามอย่างนี้ก็คือสามารถที่ทำแล้วก็เทใส่ชามรับประทานได้เลยนะครับผมส่วนเครื่องปรุงเนี่ยนะครับที่เราเห็นเห็นอยู่นี้นะครับก็คือปรุงตามน้องๆถนัดได้เลยว่าอยากจะกินเปรี้ยวกินเค็มกินหวานนะครับแล้วแต่ความชอบของน้องๆได้เองเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมสำคัญนะครับกินร้อนช้อนเราล้างมือทุกครั้งด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเชฟโตเตมากนะครับที่มาสาธิตการทำลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้เราในวันนี้นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจที่จะทำอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานหรืออาหารยุโรปนะครับอาหารจีนก็สามารถที่จะมาติดตามเราได้ทาง สาขาการโรงแรมนะครับวิชาเอกธุรกิจภัตตาคารนะครับหรือที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส เอส อาร์ ยู ไอ ซี นะครับหรือที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท เอส เอส อาร์ ยู ไอ ซี นะครับ สำหรับก่อนจะจบนะครับให้พี่โตเต๋ฝากอะไรนิดนึงกับทางท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะครับ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ น้องๆคนไหนที่อยากทำอาหารเพิ่มเติมนะครับก็ทัก Facebook ส่วนตัวมาได้ที่กัปตันโตเตเอเนสันนะครับผม ครับแล้วถ้าอยากเจอเชฟนะครับไปเชิญได้ที่เรือเจ้าพระยาปรินเซสครับผมหลังจากที่โควิดหายครับผม
ครับผมขอบคุณครับ